เก็บความประทับใจกลับไปอีกรุ่น เมื่อโรงเรียนฝึกอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ Spirit of the 4x4 Driving School เปิดหลักสูตรต้อนรับผู้ฝึกอบรมรุ่นที่ 145 ณ สนาม Spirit Adventure Ground จังหวัดนครนายก ที่ครั้งนี้การฝึกอบรมถือว่าหินใช้ได้ เพราะนอกจากจะฝึกภาคปฏิบัติ เพื่อใช้ศักยภาพของอุปกรณ์ หลังจากเรียนรู้ภาคทฤษฎีมาแล้ว ผู้ฝึกอบรมยังต้องเจอกับสถานีจำลองต่างๆ มากมายขนาดนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ทดลองใช้รถอย่างเต็มประสิทธิภาพกับอุปสรรคจริง ๆ ด้านผู้ฝึกอบรมเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปฟังความรู้สึกกันหน่อยค่ะ
อ๋อครับเห็นจาก Facebook ครับผมแล้วก็เลยสนใจลองสมัครดูแล้วก็ได้ปรึกษาทางทีมงาน ว่า เราจะต้องมีรถ ที่จะเอามาทดสอบเราก็ ไปหารถมาทดสอบ บางท่านอาจจะมีรถอยู่แล้วแล้วก็ ลองมาเพิ่มทักษะในการควบคุมรถตัวเองแต่ผมมันไม่มีรถ ผมสมัครก่อนแล้วค่อยหารถก็มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่ายังมี ทักษะที่ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมการขับด้วยสองเท้า ครับเท้าซ้ายกับเท้าขวา พร้อมๆกันเบรกกับคันเร่งพร้อมๆกันเนี่ยครับไม่เคยรู้ ครับ
อ๋อคือจริงๆผมต้องขับรถไปกับกรุงเทพเชียงใหม่บ่อยเพราะงานกับบ้านอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เลยซื้อรถคันใหญ่มาตั้งสองปีกว่าที่แล้ว แล้วเสร็จปุ๊บ พอมันเป็นแบบมันมี 4 wheel ก็เลยอยากเรียนก็เลย search ทางอินเทอร์เน็ตครับตั้งแต่2 ปีที่แล้วครับแต่มันติดโควิดที่นี่ก็ปิดแล้วก็แบบเหมือนสร้างอาคารอยู่ด้วย ก็จนได้โอกาสเนี่ยฮะว่างพอดีแล้วก็เลยสมัครสนุกมากครับ <laughs> แล้วก็แบบว่าผมว่าได้ความรู้เยอะมากเลยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนานาในรถที่ คงจะไม่ได้ใช้ถ้าเกิดไม่ได้มาเรียนแล้วก็จะไม่รู้ด้วยว่ามีมันอยู่อะไรเงี้ยฮะ ก็ได้ความรู้เยอะมากโดยเฉพาะกับรถตัวเองด้วยฮะ มันก็น่าจะใช้รถได้คุ้มมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันจำเป็นครับเพราะว่าโดยเฉพาะบางทีถ้าเกิดผมชอบเที่ยวขับรถเที่ยวอะไรเงี้ยไปกับแฟนอะไรเงี้ยครับ บางทีเราเจอเหตุการณ์หรือเจอสภาพถนนถ้าเรารู้เราก็จะผ่านมันไปได้ง่ายๆอย่าง เมื่อวานผมติดหล่ม <laughs> ตรงตอนไปขับรถเที่ยวเนี่ยนะครับแถวแถวเขื่อนป่าสัก ก็ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะรอดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว ด้วยศักยภาพของรถเนี่ยมันกดตึกตึกตึก และขับไปนะมันคือถ้าเกิดเรารู้เทคนิครู้อะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยหลายๆอย่างรวมถึงไม่ใช่แค่ตัวศักยภาพรถอย่างเดียวคือด้วยเทคนิคด้วย ว่าเราต้องผ่อนยังไงขับรถยังไงเหยียบคันเร่งตรงไหนเราต้องเลี้ยงรอบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะผ่านไปได้ ง่ายๆคือถ้าติดหล่มพรุ่งนี้ผมก็คงจะรอดง่ายๆ <laughs> วันนี้เพราะเมื่อวานนี้แบบว่าเละทั้งคันจนตำรวจโบกเรียกทักอะครับ
ครับก็ได้รู้ความรู้เกี่ยวกับรถ 4 wheel มากเลยครับว่ารถ 4 wheel มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภท มีทั้ง part time มีทั้ง full time แล้วก็ในแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันยังไง เพราะว่าในส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยได้ขับรถ 4 wheel อยู่แล้ว ปกติขับแค่รถ2ขับเคลื่อน2ล้อครับก็ได้รับความรู้ใหม่แล้วก็ เผื่ออนาคตขับรถ 4 wheel แล้วเกิดเจอทางที่มันมีปัญหาก็คงจะผ่านไปได้โดยง่ายครับพอมีความรู้พื้นฐานมาแล้ว แล้วก็ได้รู้วิธีทักษะในการขับรถในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติครับ ยิ่งในส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบขับรถเที่ยวอยู่แล้วด้วย <laughs> ดังนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรเราจะได้แก้ไขด้วยได้ถูกวิธีครับ โดยเฉพาะกับรถ 4 wheel ครับผม ช่วงที่ติดก็จะมีตอนขึ้นเนินสูงๆครับในช่วงแรกๆ ก็อาจจะมี บังคับล้อไม่ตรงร่องบ้างครับ แล้วก็ เหยียบคันเร่งไม่ถูกจังหวะในช่วงแรกๆ ก็ทำให้ต้องถอยหลังกลับมาใหม่ แล้วมาตั้งหลักใหม่เพื่อขึ้นไปใหม่ แล้วก็ทำให้เลี้ยงรอบอย่างถูกต้องขึ้นไปได้ครับ
สำหรับผู้สนใจฝึกอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ กับ Spirit of the 4x4 Driving School บนสนามฝึกที่มีบรรยากาศดีๆ แบบนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ